สวัสดีครับคุณครูครับสำหรับในคลิปนี้นะครับทางงาน ICT ก็จะสาธิตนะครับวิธีการใช้ระบบนะครับปรับปรุงและพัฒนาผลการเรียนนะครับเนื่องจากในภาคเรียนนี้นะครับก็ยังมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับและในภาคเรียนที่ผ่านมานะครับก็มีนักเรียนที่ มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดังนั้นทางงาน ICT ก็เลยได้พัฒนาระบบนะครับปรับปรุงและพัฒนาผลการเรียนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นสื่อกลางนะครับในการติดตามภาระงานนะครับและการตัดสินผลการเรียนของคุณครูนะครับโดยที่นักเรียนไม่ต้องเดินทางมาที่โรงเรียนนะครับแล้วก็คุณครูสามารถตรวจงานผ่านระบบนี้ได้เลยนะครับให้คะแนนผ่านระบบแล้วก็ระบบจะรวบรวมคะแนนทั้งหมดตัดสินผลการเรียนเมื่อคุณครูคลิกตัดสินผลการเรียนได้เลยนะครับนั้นในส่วนนี้ก็นักเรียนสามารถติดตามภาระงาน ในทุกรายวิชานะครับที่ตัวเองไม่ผ่านเกณฑ์ดังนั้นการเก็บประวัติทั้งหมดไว้ในระบบนะครับก็จะเป็นผลดีในส่วนของคุณครูผู้สอนนะครับแล้วก็ในส่วนของนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าสู่ระบบนะครับโดย ใช้ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านของระบบสารสนเทศสำหรับเข้าระบบได้เลยนะครับนี้ก็คุณครูเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ โอเค เมื่อเข้าสู่หน้าแรกนะครับในหน้านี้ก็จะแสดงจำนวนสถิตินักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ในรายวิชาที่คุณครูรับผิดชอบนะครับในที่นี้ก็ถ้าเมาส์ไปคลิกนะครับก็จะแสดงจำนวนนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ขึ้นมานะครับมีจำนวนเท่านี้คนนะครับซึ่ง จำนวนอาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าหากทางงาน GPA นะครับได้สรุปข้อมูลในส่วนของปีการศึกษา63 แล้วก็ 62 นะครับซึ่งตอนนี้ในระบบยังมีในส่วนของข้อมูลนักเรียนของปีการศึกษา 64 นะครับก็คือภาคเรียนที่ 1 นะครับดังนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับคุณครูได้ช่วยกันเช็คนะครับว่า ข้อมูลนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ในรายวิชาที่คุณครูรับผิดชอบเนี่ยตรงตามที่อยู่ในระบบหรือไม่นะครับถ้าขาดหรือเกินสามารถแจ้งได้ที่คุณครูสุทินได้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นกราฟนะครับถ้าเป็นสีม่วงคือนักเรียนที่มีผลการเรียนผ่านเกณฑ์แล้วนะครับในที่นี้ก็ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มใช้ระบบนะครับนักเรียนยังไม่ได้เข้ามานะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตารางนะครับซึ่งจะบอก นักเรียนนะครับ อยู่ชั้นไหนนะครับ จะไม่ผ่านเกณฑ์วิชาอะไรนะครับคะแนนที่ได้ตอนนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ผลการเรียนที่นักเรียนได้นะครับสามารถค้นหาชื่อนักเรียนที่เราต้องการดูได้ข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะค้นหาเป็นห้องก็ได้นะครับ1/5แบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ มีคะแนน มีผลการเรียนนะครับ ที่แก้ก็ยังไม่ได้แก้นะครับ สิ่งที่คุณครูจะต้องทำก็คือ ลองคลิกดูนะครับเมนูที่2ก็คือข้อมูลนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะแสดงข้อมูลขึ้นมา แต่ต่างกันตรงที่ในหน้านี้นะครับ นักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ย จะมี ปุ่มขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้กรณีที่ว่านักเรียนคนนี้นะครับ สมมติว่าขวัญจิรานี่แหละนะครับ สมมติมาแก้ผมแล้วนะครับ มาแก้คะแนนที่ผมเรียบร้อยแล้วก่อนที่ระบบจะใช้งานนะครับ และคุณครูก็ได้มอบหมายงานให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ มอบหมายงานให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ผลการเรียนของนักเรียนผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คุณครูสามารถที่จะ ตัดสินผลการเรียนได้จากเมนูนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเมนูนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ในที่นี้นักเรียนไม่ต้องยื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ นักเรียนสามารถคุณครูสามารถ คลิกที่ตัดสินผลการเรียนนะครับ ก่อนนี้ครูจะ ตัดสินผลการเรียนนะครับ ก็ขอให้ครูดูซะก่อนนะครับว่า ชื่อนามสกุลที่จะมอบหมายที่จะให้คะแนนเนี่ยถูกหรือยังนะครับรายวิชาด้วยนะครับ ภาคเรียนคะแนนที่มีเท่าไหร่นะครับ แล้วคุณครูให้รวมคะแนนทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นักเรียนมี 35 คะแนน ถ้านักเรียนได้60 ก็หมายความว่ารวม 35 คะแนนไปแล้วนะครับ คะแนนในช่องนี้ คือรวมคะแนนทั้งหมดพร้อมที่จะตัดเกรดแล้วนะครับคุณครูให้เกรดอะไรนักเรียนนะครับ สมมติว่าผมให้เกรด 2.5 นะครับ สมมตินักเรียนได้ 68 คะแนน คือรวม 35 ไปแล้วนะครับ รวมคะแนน 35 ไปแล้ว ได้ 68 นะครับ ก็คลิกที่ตกลง อันนี้ต้องมั่นใจนะครับว่า จะตัดสินผลการเรียนคนนี้แล้ว จะไม่มีย้อนกลับมาแก้ไขว่าอาจจะให้กลับมาเป็นรอเหมือนเดิมไม่มีนะครับ ถ้าตัดสินผลการเรียนแล้วก็คือจบ เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ของนักเรียนคนนี้ คุณครูจะแก้ไขไม่ได้ดังนั้นทุกครั้งที่จะตัดสินผลการเรียนต้องมั่นใจก่อนนะครับว่า คุณครู ชัวร์แล้วนะครับสำหรับข้อมูลที่จะให้ผลการเรียนนักเรียนนะครับ ถ้ามั่นใจแล้วก็ตกลงนะครับ นี้ก็จะบอกว่าตัดสินผลการเรียนเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองกลับไปดูนะครับในส่วนนี้ ก็จะสังเกตว่าคะแนนที่เรามอบหมายไปเนี่ย68 คะแนนแก้แล้วผลการเรียนที่ได้คือ 2.5 ก็ตามนี้นะครับ ก็คุณครูสุทินนะครับ งาน GPA ก็จะเอาผลการเรียนนี้คะแนนนี้นะครับ ไปแก้ใน GPA ให้นะครับ ไปแก้ใน GPA ให้สังเกตว่า กราฟนักเรียนผ่านเกณฑ์ก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์เท่านี้นะครับ ผ่านเกณฑ์เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ถ้า เราต้องการนะครับที่จะมอบหมายงานให้เรียนผ่านระบบนี้นะครับ ก็ต้องมาตรวจสอบในส่วนของนักเรียนยื่นคำร้องนะครับ ว่าตอนนี้มีนักเรียนยื่นคำร้องเข้ามาหรือยัง นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ สมมุตินะครับ สมมติว่า มีนักเรียนยื่นคำร้องวิชาของผมเข้ามานะครับวิชาของผมเข้ามา ยื่นคำร้องนะครับ โอเคตอนนี้นักเรียนยื่นคำร้องเข้ามาเพิ่ม1คนนะครับ ตรงนี้นะครับ สิ่งแรกที่คุณครูต้องทำก็คือรับทราบ นะครับและในส่วนของนักเรียนก็จะเห็นว่าครูรับทราบแล้วนะครับรับทราบวันที่เท่าไหร่นะครับรับทราบการยื่นคำร้องขอแก้ตัวในรายวิชานี้ของ นักเรียนคนนี้นะครับกดรับทราบนะครับก็จะมีข้อความยืนยันนะครับก็โอเคนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนนะครับว่ารับทราบคำร้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะกลับมาทีนี้ครูก็สามารถมอบหมายงานในนี้ได้เลยนะครับก็จะบอกคะแนนรวมปัจจุบันตอนนี้ของนักเรียนคนนี้นะครับ มีคะแนนอยู่ที่กี่คะแนนนะครับก็สามารถคลิกมอบหมายงานนะครับให้นักเรียนคนนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับคะแนนเต็มในส่วนของไฟล์งานคุณครูจะเลือกก็ได้นะครับถ้าหากมีไฟล์งานไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับหรือเป็นไฟล์อื่นๆที่รองรับนะครับไม่ว่าจะเป็น PDF นะครับเป็น Word เป็น Excel อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับสามารถแนบไฟล์ให้นักเรียนดาวน์โหลดสำหรับไปทำงานได้นะครับระบุคะแนนเต็มด้วยนะครับแล้วก็ระบุวันที่ส่งงานด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็มอบหมายงานไปนะครับ นั้นงานส่วนนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้ ผมขอมอบหมายงานเพิ่มนะครับ ไปงานที่6นะครับ โอเค โอเคตอนนี้ผมมอบหมายไปอยู่3งานนะครับทีนี้ก็อยู่ในส่วนของการรอนะครับว่านักเรียนจะส่งงานเข้ามาเมื่อไหร่นะครับไฟล์งาน เราไม่ได้แนบนะครับไม่ได้แนบนักเรียนนะครับแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับถ้ามอบหมายงานไปแล้วนั้นทุกครั้งอย่าลืมนะครับคุณครูต้อง ตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะครับก่อนที่จะเพิ่มข้อมูลอะไรลงไปเช่นใบงานที่6ผมยังไม่ได้เพิ่มคำชี้แจงอันนี้ก็นักเรียนก็ไม่น่าจะเข้าใจนะครับนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ดีเนาะ ทีนี้ไฟล์งานที่นักเรียนส่งเข้ามาก็ยังไม่มีนะครับ นั้นเดี๋ยวจะลอง ทดสอบนะครับ ให้นักเรียนแนบงานเข้าไปก่อน รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นักเรียนส่งงานมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็นปุ่ม ดาวน์โหลดนะครับสำหรับตรวจงานของนักเรียนนะครับก็จะเห็นวันที่นักเรียนส่งงานเข้ามาส่งมาเมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับเพื่อที่จะดูงานของนักเรียนได้นะครับถ้าเป็นรูปภาพก็แสดงได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นไฟล์ PDF เป็นไฟล์ Word อะไรพวกนี้ก็ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องนะครับมันจะให้ดาวน์โหลดในเครื่อง ถ้าครูจะให้คะแนนนะครับก็คลิกที่ปุ่มให้คะแนนด้านหลังนะครับ คลิกขึ้นมานะครับ มอบหมายคะแนนนะครับให้คะแนนเรียบร้อยแล้ว ในการ ให้คะแนนแต่ละครั้งคะแนนที่ได้ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับและคะแนนรวมของนักเรียนก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของ ช่องคะแนนรวมนะครับแล้วก็ถ้าคะแนนผ่านเกณฑ์นะครับถึงเกณฑ์แล้วนะครับก็จะมีปุ่มตัดสินผลการเรียนมาให้นะครับถ้าพอใจคะแนนตรงนี้ก็คุณครูจะให้คะแนนแค่นี้ก็สามารถกดตัดสินผลการเรียนได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณครูคลิกตัดสินผลการเรียนเนี่ย ปุ่มให้คะแนน2ปุ่มนี้ก็จะหายไปนะครับเพราะไม่สามารถที่จะให้คะแนนเพิ่มได้แล้วนะครับถ้าตัดสินผลการเรียนไปแล้วนะครับ ในที่นี้ก็ผมจะให้คะแนนเพิ่มไปก่อนนะครับ โอเค สำหรับกรณีนี้ก็คือนักเรียนได้ผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์คือรอนะครับขาดส่งงานดังนั้นก็มีโอกาสที่จะได้คะแนนนะครับได้เกรดที่มากกว่าเกรด1ก็มีโอกาสนะครับดังนั้นตอนนี้สมมุติว่านักเรียนได้คะแนน75คะแนนแล้วนะครับแล้วก็ส่งงานครบทุกชิ้นแล้วนะครับหรือว่าคุณครู จะให้คะแนนนักเรียน ตามพนักงานเท่านี้นะครับก็สามารถคลิกที่ ตัดสินผลการเรียนได้เลยนะครับก็จะมีปุ่มเตือนนะครับว่าต้องการดำเนินตัดสินผลการเรียนของนักเรียนคนนี้นะครับคะแนนที่ได้คือคะแนนเท่านี้ผลการเรียนที่ได้คือผลการเรียนนี้ใช่หรือไม่นะครับถ้ายังไม่ใช่ก็ cancel ไปนะครับแต่ถ้าจะตัดสินผลการเรียนแล้วนะครับก็กด โอเคได้เลยนะครับก็จะบอกมีปุ่มแจ้งเตือนนะครับบอกว่าตัดสินผลการเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับพอเข้าไปดูนะครับจะไม่เหลือปุ่มใดๆให้ดำเนินการแล้วนะครับ แต่จะมีการแจ้งคะแนนของนักเรียนขึ้นมานะครับ ว่านักเรียนเนี่ยได้คะแนนรวมเท่านี้คะแนน ผลการเรียนที่ได้ก็คือเกรดเท่านี้นะครับ ก็เป็นไปตามค่าคะแนนที่นักเรียนได้นะครับทีนี้พอไปดูในส่วนของนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์นะครับกราฟเพิ่มขึ้นมาละ2คนละนะครับ ถ้าเราดูนะครับในส่วนของ ค้นหานักเรียนนะครับ ธนพรนะครับก็แก้ผลการเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับได้แบบนี้เนาะ นั้น อันนี้ก็ เป็นในส่วนของคุณครูนะครับ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็จะมีภาระงานแยกจากกันนะครับ คะแนนรวมของแต่ละคนก็มีไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นท่านครูจะมอบหมายภาระงานนะครับ ก็สามารถมอบหมายให้เป็นรายคนได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้อยู่ในส่วนของเมนูนักเรียนยื่นคำร้องนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเมนูในส่วนของนักเรียนที่ปรึกษานะครับ ซึ่งก็จะเป็น ข้อมูลที่บอกว่าในที่ปรึกษาของเราเนี่ยมีนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์กี่คนนะครับและวิชาที่ไม่ผ่านมีกี่วิชานะครับ แก้แล้วกี่วิชานะครับ เหลือกี่วิชา ถ้ามีวิชาคงเหลือที่ยังไม่ได้แก้นะครับ ก็ดูรายละเอียดข้างหลังได้นะครับว่า เป็นวิชาของคุณครูท่านไหนนะครับ ภาคเรียนที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ดำเนินการแคปแล้วก็ไปแจ้งเตือนนักเรียนได้นะครับ ส่วนนักเรียนที่ผ่านไปแล้วนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะครับ วิชาที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือนี้แต่แก้แล้วนะครับ ได้ 3.5 ก็ระบุไว้ในนี้นะครับในส่วนของกราฟนักเรียนที่ปรึกษานะครับ ก็จะปรากฏกราฟขึ้นมานะครับ ผ่านเกณฑ์แล้ว1เหลือไม่ผ่านอีก1นะครับนี้กรณีที่ นักเรียนห้องเรียนที่ปรึกษานะครับ เอาไว้ให้ครูที่ปรึกษาได้ดำเนินการติดตามนะครับ นักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของคุณครูที่ปรึกษาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากคุณครูติดขัดในการใช้ระบบ ในส่วนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามมายังทีมงาน ศูนย์ ICT และข้อมูลสารสนเทศได้ตลอดเวลานะครับ แนะอีกหน่อยนึงนะครับ ถ้าหากคุณครูใช้ในส่วนของระบบที่หน้าจอมันเล็กนะครับ ถ้าหน้าจอขนาดเล็กก็ใช้ในอุปกรณ์มือถือนะครับ สมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้ ลักษณะหน้าตาก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากคุณครูเข้าระบบนะครับ เข้าระบบไปจะสังเกตว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของซ้ายมือเนี่ยจะไม่มีเมนูนะครับ ไม่มีเมนูอยู่ก็เหมือนกับระบบสารสนเทศนะครับ น่าจะคุ้นชินกันแล้วนะครับ ด้านบนจะมี ขีดนะครับ อยู่3ขีดด้านบนนะครับ มุมบนขวา คุณครูคลิกตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับจะมีเมนูปรากฏขึ้นมานะครับ ด้านข้าง ก็วิธีการใช้งานก็เหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่การแสดงข้อมูลนะครับ เช่นตรงนี้ นะครับ ถ้านักเรียน แสดงผลได้แค่นี้ตารางมันแสดงผลได้จอเล็กๆได้นะครับ ก็จะมีปุ่มบวกอยู่หน้า ลำดับที่นะครับ ก็สามารถคลิก ปุ่มตรงนั้นเพื่อที่จะดูข้อมูลที่มันซ่อนเอาไว้ได้นะครับ ตรงนี้อันนี้ก็เป็นในส่วนของ การใช้งานบนอุปกรณ์มือถือนะครับสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอขนาดเล็กนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการพิมพ์รายงานนะครับวันนี้เดี๋ยวรอข้อมูล มีการเปลี่ยนแปลงจากระบบเดี๋ยวเราจะทดสอบการพิมพ์รายงานออกมาเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ทั้งในส่วนของครูแล้วก็ทางงาน วัดและประเมินผลด้วยนะครับสำหรับใน คลิปนี้นะครับ ก็ขอสาธิตการใช้งานระบบนะครับ การ ปรับปรุงและพัฒนาผลการเรียนของนักเรียนนะครับ ในส่วนของครูผู้สอนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ